ายท่านสงสัยว่าเมื่อพี่น้องแรงงานไทยกลับมาถึงไทยแล้วจะมีงานทำหรือไม่นะครับ กรมการจัดหางานเตรียมงานครับกว่า 60,000 อัตราทั้งในและต่างประเทศรองรับแรงงานกลับจากประเทศอิสราเอลครับ นางสาวบุญยวีไขว้พันธ์นะครับรองอธิบดีรักษาราชการแทนอธิบดีกรมการจัดหางานเปิดเผยว่า นายพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานห่วงใยนะครับพี่น้องแรงงานไทยที่รับผลกระทบจากเหตุความไม่สงบในประเทศอิสราเอลนะครับซึ่งในส่วนของกรมการจัดหางานได้เตรียมการให้ความช่วยเหลือแรงงานไทยที่เดินทางกลับไทยแล้ว โดยทันทีที่ถึงประเทศไทย จะได้มีการชี้แจงจากเจ้าหน้าที่นะครับเรื่องรับสิทธิประโยชน์จากกองทุน เพื่อช่วยเหลือแรงงานไทยที่ไปทำงานต่างประเทศ ซึ่งเบื้องต้นเป็นแรงงานไทยที่สมาชิกกองทุน อยู่ในความคุ้มครองจะมีสิทธิรับสิทธิประโยชน์จากกองทุนกรณีประสบปัญหาต้องเดินทางกลับนะครับเนื่องจากภาวะภัยสงคราม รายละ 15,000 บาทอย่างแน่นอน โดยเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดหางานนะครับ จะแจ้งนะครับว่าภูมิลำเนาของแรงงานจะลงพื้นที่ประสานและติดตามให้แรงงานได้รับสิทธิประโยชน์จากกองทุนภายใน 3 วัน ส่วนแรงงานไทยที่ต้องการกลับไปทำงานที่อิสราเอล กรมการจัดหางานได้มีหนังสือถึงสำนักงานประชากรและตรวจคนเข้าเมืองของอิสราเอลนะครับหรือว่า PIBA เพื่อขอให้พิจารณารับแรงงานไทยกลับเข้าทำงานในรัฐอิสราเอลอีกครั้ง หากสถานการณ์คลี่คลายลง ซึ่งจะมีการเจรจาต่อรองกันในอนาคตครับ
สำหรับมาตรการการดูแลแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาถึงประเทศนะครับกรมการจัดหางานจะมีการสอบถามความสมัครใจของแรงงาน เพื่อหางานที่ตรงกับความต้องการครับ โดยมีทั้งการเตรียมตำแหน่งงานต่างประเทศ ที่มีรายได้และลักษณะงานใกล้เคียงกันกับงานในประเทศอิสราเอลให้กับแรงงานไทย ที่ต้องการเดินทางไปทำงานต่างประเทศอาทิไต้หวัน ภาคก่อสร้าง สาธารณรัฐโปรตุเกส คนงานเกษตร กรีซนะครับคนงานเกษตร สาธารณรัฐเกาหลี งานปศุสัตว์ และงานภาคการเกษตรวีซ่า E8 ครับ ซึ่งสามารถไปซ้ำได้และไม่ต้องสอบวัดระดับนะครับ ภาษาเกาหลีในส่วนของแรงงานไทยที่ไม่ประสงค์เดินทางไปทำงานต่างประเทศแล้ว ก็มีการเตรียมตำแหน่งงานว่างจากทั่วประเทศจำนวน 63,296 อัตราไว้รองรับ โดยตำแหน่งงานว่าง 5 อันดับแรกก็ได้แก่แรงงานบรรจุผลิตภัณฑ์ พนักงานขายของหน้าร้าน เจ้าหน้าที่สำนักงาน เจ้าหน้าที่คลังสินค้า และผู้ขับรถรับจ้างครับ นอกจากนี้แล้วเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดหางานจังหวัด ยังลงพื้นที่ส่งเสริมประกอบการอาชีพอิสระ การรับงานไปทำงานที่บ้าน และแนะนำแหล่งเงินทุนที่ถูกกฎหมายจากกองทุน เพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้านมีดอกเบี้ยต่ำให้กับแรงงานไทยที่ไม่ต้องการทำงานประจำหรือต้องการเริ่มต้นกิจการของตนเองนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ครับแรงงานที่ต้องการหางานทำสามารถสมัครงานผ่านเว็บไซต์ ไทยมีงานทำ doe.go.th หรือโมบายแอปพลิเคชันไทยมีงานทำหรือใช้บริการที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 หรือติดตามประกาศรับสมัครงานในต่างประเทศได้ที่เว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ doe.go.th นะครับ สอบถามละเอียดเพิ่มเติมที่สายด่วน 1694 กรมการจัดหางานนั่นเอง